เนื่องด้วย วาระสำคัญยิ่ง ของปวงชนชาวไทย 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นับเป็นปีที่ 9 แห่งการสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือที่เรียกว่า วันนวมินทรมหาราช ข้าพระพุทธเจ้า นายณรงค์มุกดาแสงสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ต่างน้อมจิตตั้งมั่น พร้อมใจกันมาร่วมชุมนุมณที่แห่งนี้ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ตลอดระยะเวลา 70 ปี แห่งรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงประสบนิกรใต้ร่มพระบารมี ทั่วราชอาณาจักร ต่างประจักษ์ซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตา ที่ได้ทรงทุ่มเท กำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุข แห่งปวงพระสกนิกร พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล ขจรขจายไปทั่วทิศานุทิศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ อันล้นพ้น พระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจ ของทวยราษฎร์ ตลอดมา ทรงเป็นมิ่งขวัญ เป็นกำลังใจ กำลังศรัทธา ของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอมุ่งมั่น สานต่อพระราชปณิธาน ด้วยความจงรักภักดี และดำรงวิถีแห่งตน ตามพระบรมราโชวาท อันทรงคุณค่ายิ่ง เพื่อสร้างประโยชน์สุข แก่ประเทศชาติสืบไป
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้